โอเคเลย โอ้โห
ตอนนี้นะคะเราฉีกออกมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้
อร่อยไหมคะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
โอ้โห มันนุ่มมากไหมคะ
อย่างนี้มันก็จะเป็นข้างในนี้นะคะ
จริงๆมันเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันนุ่มสุดๆ น้องปางดีใจมากเลยใช่ไหมได้กินขนมปังอร่อยอร่อยอร่อยแม่ใส่แยมให้หน่อยหนึ่งอ่ะน้องปาง ปัง
พยายามสตรอเบอรี่ทาเรียมอะไรก็ได้นะคะ
อร่อยเลยใช่ไหมคะอร่อยอ่ะ
อะไร
น้องปังดีใจมาก น้องปังได้ขนมปังวีแกนทานอร่อยสุดๆ น้องปังทานเลยลูก <laughs> อืม เห็นเด็กกินแล้วดีใจจังเลยอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
ดีใจจัง
อร่อย
อร่อยไหม อร่อย น้องปังอร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหม สุดยอดเยี่ยมเลย เป็นขนมปังวีแกนที่นุ่มสุดๆเลยอะค่ะ ตุ้ม
มัน
นี่พื้นเพิ่งทำความสะอาดนะคะ
ชื่อ
เดี๋ยวตกใจไม่วางที่พื้น เนี่ยนิ่มมาก ดีมากๆเลยอ่ะ
เพราะว่าถูทุกวันไงคะเลยสะอาด
ใช่ค่ะ ถ้าใครอยากทานก็ตามไปนะคะ Another Sunny Day